แกสองคนอ่ะออกไปจากบ้านฉันซะ ใส่ จะบอกอะไรให้นะ ถ้าแกยังคบกับไอ้กระจอกนี่อยู่อะ ชีวิตแกไม่มีทางที่จะดีขึ้นมาหรอก อนาคตของแกก็จะไม่มีด้วย
ไม่ว่ายังไงอ่ะหนูก็เลือกแล้ว หนูอ่ะ จะแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ ไม่ว่าจะลำบากขนาดไหนอ่ะ หนูก็จะผ่านมันไปกับเขาค่ะ หนูสัญญากับเขาไว้แล้ว
ใช่ครับ ถึงผมรู้ ว่าผมมันจน แต่ผมขอโอกาส ดูแลน้องสาวของพี่นะครับผมสัญญา ว่าผมจะทำให้น้องสาวของพี่มีความสุข อย่างแน่นอนครับ
แกอย่ามาเรียกฉันว่าพี่ ฉันไม่ใช่พี่ชายแก ฉันมีน้องสาวแค่คนเดียวเว้ย แล้วน้ำหน้าอย่างแกนะจะมีปัญญาดูแลน้องสาวฉันได้ จนก็จนเรื่องอนาคตเหรอไม่ต้องพูดถึงหรอก
หนูไม่รังเกียจหรอกนะคะว่าตังอ่ะเขาจะรวยหรือจะจน ถึงจะเป็นขอทานอ่ะหนูก็ยอมค่ะถ้าได้อยู่กับผู้ชายคนนี้
ทราย เธอไม่เคยลำบากเลยนะ แต่เธอคิดดีแล้วเหรอที่จะไปใช้ชีวิตแบบนั้นอะ
ทรายเลือกแล้วค่ะพี่ฝน ทรายอ่ะรักผู้ชายคนนี้ แล้วทรายอ่ะจะไม่มีวันเสียใจ ตังเราไปกันเถอะในเมื่อเขาไล่เราขนาดนี้แล้ว นี่พี่เหวิน ทำอะไรอ่ะมันจะมากเกินไปแล้วนะ
ฉันจะบอกอะไรให้แกรู้ไว้นะ ว่าถ้าแกกล้าก้าวออกจากบ้านหลังนี้ไป แกสองคนอ่ะยังไม่เหยียบที่บ้านหลังนี้อีก แล้วแกกับฉันอ่ะ ตัดพี่ตัดน้องกันไปเลย
ได้สิพี่เหวินพวกเราสองคนน่ะเอาตัวรอดกันเองได้ ปะตังไปกันเถอะค่ะ
โหย ฉันจะรอดูเหมือนกันว่าแกสองคนอ่ะจะไปสักกี่น้ำมันวะ
ไม่มีใครมาซื้อของเราเลยอะเธอ
นั่นดิ วันนี้ ลูกค้าไม่มีเลย แต่เขาหวังนะ สักวันมันจะดีขึ้น เชื่อเขานะ
งั้นเดี๋ยวเราเอากลับไปกินเองเนาะ หมดเลย
คุณ นี่ก็จะสิ้นปีแล้วอะ
อืม ใช่ ก็จะสิ้นปีแล้ว ทำไมเหรอ
คุณก็ไม่ได้เจอทรายมาเป็นปีแล้วนะ คุณไม่คิดจะไปเจอทรายหรือว่าไปช่วยเหลือทรายบ้างเลยเหรอ
ไม่อะ ผมกับทรายอะตัดพี่ตัดน้องกันไปแล้ว
ฉันถามจริงๆนะ คุณไม่เป็นห่วงทรายบ้างเลยเหรอ ว่าทรายเขาจะอยู่ยังไง สบายดีไหม หรือมีความสุขดีหรือเปล่าอะ
ไม่หรอก ผมก็บอกแล้วไง ว่าผมกับทรายอะตัดพี่ตัดน้องกันไปแล้ว แล้วอีกอย่าง ทรายมันก็เลือกชีวิตของมัน ส่วนชีวิตของมันจะดีหรือไม่ดียังไงก็เรื่องของมันแล้ว
แต่นี่ทรายเป็นน้องสาวของคุณเลยนะ ฉันรู้ว่าคุณอะยังรักและเป็นห่วงทรายตลอดเวลา ถึงแม้ว่าคุณจะตัดพี่ตัดน้องกับทรายไปแล้วอะแต่ในใจลึกๆของคุณอะก็ยังเป็นห่วงทรายตลอดเวลาไม่ใช่เหรอ ฉันว่า วันนี้เราไปเยี่ยมทรายกันหน่อยดีไหม
อืมได้ งั้นเดี๋ยวผมไปหยิบของข้างในบ้านก่อนนะ คุณรอผมตรงนี้นะ ทำไมทางไปบ้านมันเนี่ยธุรกันดารแบบนี้วะ
ใจเย็นๆสิพี่ เดี๋ยวมันก็ถึงแล้ว
อืม ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะถึงละ มาเร็ว
สวัสดีครับพี่เหวินสวัสดีครับพี่ฝน
น้องสาวฉันอยู่ไหน
ทรายเขาไม่สบายนอนอยู่ในบ้านนะครับ
ฮะทรายไม่สบายงั้นเหรอ งั้นฉันขอตัวเข้าไปดูทรายก่อนนะ
เนี่ยนะที่แกบอกว่าแกจะดูแลน้องสาวฉันเป็นอย่างดีแล้วทำไมแกถึงปล่อยให้น้องสาวฉันไม่สบายอ่ะ
คือว่าเมื่อวานตอนไปทำงาน ทรายเขาตากฝนนิดหน่อยอะครับ
แสดงว่าแก ให้น้องสาวฉันขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปทำงานงั้นเหรอ
ครับ ขอโทษด้วยนะครับพี่คือว่า เรายังไม่มีรถเลยอะครับ
อ่ะ ในบัตรเนี้ยมีเงินอยู่จำนวนหนึ่ง ฉันหวังว่าแก จะเอาไปตั้งตัวและสร้างชีวิตให้ได้ล่ะ
พี่เหวิน นี่ให้เงินขนาดนี้มันไม่มากไปเหรอครับ
ฉันไม่ได้จะให้เงินแกแต่ที่ฉันให้เนี่ยเพราะอยากจะให้แกเอาเงินเนี่ยไปตั้งตัว แล้วถ้าแกสร้างชีวิตได้เมื่อไหร่ค่อยเอาเงินเนี่ยมาคืนฉันแล้วกัน
ขอบคุณมากนะครับพี่เหวิน ผมสัญญาว่าผมจะนำเงินก้อนเนี่ยมาดูแลทราย และทำให้ทรายมีความสุขได้อย่างแน่นอนเลยครับผมสัญญาครับพี่
แล้วอย่าทำให้ฉันผิดหวังอีกล่ะ
ขอบคุณนะคะพี่เหวิน ที่ช่วยแล้วก็ยอมรับกับทางที่สายเลือก
ไม่เป็นไรหรอกทราย พี่กับแกเป็นพี่น้องกัน มันไม่มีพี่น้องที่ไหนในโลกหรอกที่มันจะตัดกันขาดง่ายๆอ่ะ ฉันอ่ะเคารพการตัดสินใจของแกนะ ส่วนแก ฉันฝากแก ดูแลน้องสาวฉันให้ดี
ครับสัญญาครับ